สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับคุณพลอยครับ brand manager จาก Hamilton คุณพลอยสวัสดีปีใหม่ 2023 นะครับ
Happy New Year ค่ะคุณจ๊อบ
นี่ คุณพลอยครับปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้าง The Emporium Department Store ที่ชั้น 2 นะคะ
ครับ
เราได้ launch New Concept Store ของ Hamilton ที่ทำเป็นที่แรกของโลก จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวให้คุณจ๊อบพาชมดีกว่าเนอะ
ว้าว ได้เลยครับงั้นเพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวปีนี้ผมจะพามาชมเป็น New Concept Store แห่งแรกของแบรนด์ Hamilton ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ สำหรับในส่วนแรกนะครับที่ผมชื่นชอบมากสำหรับ New Concept Store ของแบรนด์ Hamilton นะครับนี่เลยครับเขาจะมีในส่วนของเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ที่มีความส่วนตัวสำหรับการที่เราเนี่ยจะนั่งเลือกนาฬิกานะครับในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับนี่เขาจะใช้โลโก้ของแบรนด์ Hamilton นะครับมาประดับอยู่ที่บริเวณเก้าอี้ของเขาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์นะครับนี่สามารถที่จะนั่งได้ถึง 2 ท่านนะครับในส่วนนี้นะครับยังมี display นะครับที่มีการโชว์นาฬิกาที่ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกของแบรนด์ Hamilton นั่นก็คือรุ่นกากี แล้วก็เป็นรุ่น Murph นะครับนี่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว original เลยขนาด 42 มิลนะครับมาพร้อมถาดแล้วก็มีพร้อมกระจกนะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆครับยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนที่ 2 ของแบรนด์ Hamilton กันเลยตามผมมาเลยครับ และสำหรับในส่วนนี้นะครับก็เป็นโซนที่ 2 ครับ ในส่วนนี้เนี่ยเขามีการจัดแสดง display เนี่ยแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ในตู้ทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าเป็น Khaki Field นะครับ เป็นนาฬิกาที่ทหารเนี่ยใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็น display ของแบรนด์ Hamilton นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นในตำนานก็คือรุ่น Ventura นั่นเองนะครับ และสำหรับทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับนี่ใน display ของเขาเนี่ยจะมีรูปเครื่องบินนะครับที่ตั้งอยู่นั่นแปลว่าเป็นนาฬิกาในกลุ่มของ Aviation หรือว่าเป็นนาฬิกานักบินนะครับ ในส่วนนี้นะครับเรียกว่ามีการจัดแสดงนาฬิกาทุกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นไฮไลท์ของแบรนด์ Hamilton ได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ และสำหรับโซนต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งโซนที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับนั่นก็คือโซนที่เป็นแบบ island จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาเลยครับ และสำหรับในโซนนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นในโซนของ island นะครับก็จะมีทั้งในส่วนของนาฬิกาของคุณสุภาพสตรีนะครับนาฬิกาทางด้านของคนที่ชื่นชอบการดำน้ำนะครับแล้วก็นาฬิกาที่มีความเป็นวินเทจนะครับนี่เป็นจอแบบ LED และที่สำคัญครับรุ่นที่อยู่ทางด้านหน้าผมตรงนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Jazz Master นะครับใครที่ชื่นชอบนาฬิกาที่มีความเป็นคลาสสิกนะครับแล้วก็นาฬิกาแบบ Open Heart นะครับตรงนี้เรียกว่าจัดแสดงได้อย่างลงตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางนาฬิกานะครับหรือว่าแสงที่อยู่ในตู้นี้นะครับโชว์ความสวยงามของนาฬิกาทุกเรือนเลยครับ และสำหรับในโซนสุดท้ายของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลยเลยครับ และสำหรับในโซนนี้นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นโซนหนึ่งที่ผมเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษมากๆนะครับทางด้าน display ทางด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเปรียบเสมือนกับห้องสมุดของแบรนด์ Hamilton ครับซึ่งจะมีแคตตาล็อกนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราว heritage ต่างๆนะครับของแบรนด์ Hamilton เนี่ยนำเสนออยู่ที่สำคัญครับเขามีการโชว์กลไกนะครับของแบรนด์ Hamilton ด้วยนะครับสังเกตดูดึงว่า Hamilton เนี่ยเขาจะใช้ลักษณะของตัวเลขนะครับแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยผสมกันโดยการใช้ตัว H นะครับวางไว้ทางด้านหน้า แล้วก็ตัวเลขเนี่ยวางไว้ทางด้านหลังนะครับตัวอย่างเช่น H40 นะครับ H50 รวมทั้งครับของที่ระลึกต่างๆนะครับนี่ก็จะถูกจัดแสดงเอาไว้ในตู้นี้อีกด้วยนะครับ และในส่วนของ display นาฬิกาทางด้านหน้านะครับบอกได้เลยว่าเป็น 2 รุ่นในตำนานของแบรนด์ Hamilton มากๆนะครับฝั่งขวามือของผมนะครับเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Ventura ครับมีหลากหลายดีไซน์มากๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยโด่งดังเพราะว่า Elvis Presley เนี่ยสวมใส่ แล้วก็ในฝั่งซ้ายมือของผมนะครับเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า American Classic ครับใครที่ชื่นชอบความเป็นคลาสสิกนะครับต้องจัดเป็นรุ่นนี้เลยนะครับถือว่าเป็นนาฬิกา 2 รุ่นในตำนานของแบรนด์ Hamilton ที่จัดแสดงเอาไว้ได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ และนอกจากนาฬิกา 2 รุ่นนี้แล้วนะครับเพื่อนๆยังมีในตู้ทางด้านซ้ายมือนะครับนี่ในคอลเลกชันเนี่ยถือว่าเป็นคอลเลกชันที่เรียกว่าเป็น Black and Gold Edition นะครับซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษมากๆนะครับสำหรับการเฉลิมฉลองตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 จนมาถึงปี 2023 ครับเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่มีความสวยงาม แล้วก็มีดีไซน์ที่มีความคลาสสิกมากๆเลยครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะรู้ว่าในปี 2023 ครับ MARTINPHU อยากจะเลือกนาฬิการุ่นไหนของแบรนด์ Hamilton ให้ถือว่าเป็นนาฬิการุ่นที่น่าสนใจ แล้วก็น่าที่จะจับจองเป็นเจ้าของ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็มานั่งอยู่ที่บริเวณเคาน์เตอร์บาร์นะครับให้ความรู้สึกที่มีความ modern luxury มากๆนะครับสำหรับการที่ช้อปปิ้งนาฬิกาในปีนี้ครับ 2023 ผมเลือกนาฬิกามาให้ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันครับสำหรับรุ่นแรกครับนี่เลยครับนี่เขามีชื่อรุ่นว่า Khaki Aviation Pilot Pioneer Mechanical ครับเป็นรุ่นหนึ่งในตำนานของแบรนด์ Hamilton มากๆนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่นักบินเนี่ยเขาใช้จริงๆในช่วงสงครามโลกครับความพิเศษของเขานะครับก็คือกลไกของเขาเนี่ยจะเป็นกลไกแบบขึ้นลานครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีการไขลาน สามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมงครับแล้วก็ในส่วนของสายนะครับก็จะเป็นสายนาโต้นะครับนี่ บริเวณหน้าปัดเนี่ยสามารถที่จะอ่านเวลาได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือเคสหรือว่ารูปทรงของเขาเนี่ยจะมีความเป็น cushion นะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยกำลังดีมากๆนะครับ อยู่ที่ 36มิลลิเมตรครับ ส่วนในของกระจกนะครับเขาจะเลือกมาเป็นกระจกแบบ mineral นะครับ ให้ความรู้สึกที่ดูวินเทจจริงๆ แล้วก็การเรืองแสงนะครับของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะเป็นแบบ O radium นะครับ จะให้อารมณ์ที่มีความย้อนยุค ซึ่งเขามีมาหลากหลายสีสันนะครับ แล้วก็สีที่ผมเลือกในวันนี้นะครับ จะเป็นแบบหน้าปัดดำนะครับ แล้วก็จะเป็นสายนาโต้ที่ออกเป็นโทนสีเทา แล้วก็เป็นโทนออกสีแบบเขียวๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหน้าปัดสีขาวนะครับ นี่ผมมีเรือนนี้เลยนะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดที่มีความเป็นสีขาวนะครับ clean clear สะอาดสะอ้าน สายเป็นนาโต้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวพลิกให้ดูทางด้านหลังนะครับ สายนาโต้เนี่ยเป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกที่ดูผ่อนคลาย relax นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในวันที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการ look แบบลำลองนะครับ สายนาโต้เป็นอะไรที่เหมาะมากๆนะครับนี่ถือว่าเป็นเรือนแรกแล้วผมคิดว่าเป็นเรือนที่น่าสนใจมากสำหรับปี 2023 ครับสำหรับเรือนที่2นะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับนี่เป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Jazz Master ครับนี่ผมชอบรุ่นนี้มากๆนะครับเพราะว่า character ของเขานะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าบริเวณหน้าปัดเนี่ยเขาจะมีส่วนที่มีการโชว์กลไกนะครับซึ่งเราจะเรียกกันว่าเป็นแบบ Open Heart สีทางด้านหลังนะครับจะเป็นสีออกแนวแบบ Navy แต่เขาจะมีการเล่นเรียกว่ามีการไล่สีนะครับมีความเป็น ombre นะครับที่สวยงาม กระจกของเขาก็จะเป็นแบบ Sapphire Crystal นะครับหน้าปัดเนี่ยอยู่ที่ 40มิลลิเมตรนะครับพอเราดูทางด้านหลังครับนี่เขาจัดเต็มมากๆนะครับทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีการโชว์กลไกอีกด้วยนะครับให้เห็นว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาแบบ automatic นะครับสามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับและความพิเศษของเขามากๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของสายหนังนะครับเพื่อนๆจะดูว่าเขาจะมีการใช้เทคนิคเหมือน patina นะครับหรือว่ามีการไล่สีแบบ ombre เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้อารมณ์ที่มีความคลาสสิกแล้วก็ดูวินเทจมากๆพอสีน้ำตาลของหนังนะครับมาตัดกับบริเวณหน้าปัดที่เป็นสีออก navy เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่มีความลงตัวมากๆเรือนนี้เนี่ยให้อารมณ์ของ dress watch ที่มีความคลาสสิกมี character ที่แตกต่างแล้วก็ Open Heart เนี่ยนะครับวาง layout มาได้อย่างสวยงามมากๆครับเป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เข้ากับลุคของผมในวันนี้อย่างแน่นอนครับ และสำหรับนาฬิกาเรือนที่3นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเป็น wish list ของผมในปี 2023 เลยนะครับนี่เป็นรุ่น Khaki Field Murph นะครับนี่รุ่นนี้เนี่ยเขามีการ resize นะครับให้มีขนาดที่เล็กลงก็คือ 38มิลลิเมตรนะครับแล้วฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเรียกว่าแบบจัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกนะครับก็จะเป็น Sapphire Crystal ที่มีการเคลือบสารป้องกันการสะท้อนด้วยนะครับทางด้านหลังครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น Sapphire Crystal เช่นเดียวกันแล้วก็มีการโชว์กลไกนะครับเรียกว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับเรือนนี้การขัดปัด finishing นะครับทางด้านขอบทางด้านข้างเนี่ยจะปัดแบบด้านแล้วก็ขอบทางด้านบนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าจะเป็นการ ปัดแบบ glossy นะครับที่มีความแวววาว สายของเขานั้นก็จะเป็นสายหนังแท้ทั้งเส้นนะครับ เรือนนี้นะครับสามารถที่จะสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมงนะครับนี่เป็นอีกเรือนหนึ่งที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆนะครับแล้วก็โด่งดังมาจากภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Interstellar ครับเป็นเรือนหนึ่งที่รอบตัวผมนะครับหลายๆคนเนี่ยมาจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขนาด 38 มิลเนี่ยผมบอกให้เลยว่าใครที่ชื่นชอบการแต่งตัวสไตล์คลาสสิก menswear เนี่ยจะกลายเป็นนาฬิกาเดรสคู่ใจครับ และที่สำคัญนะครับเป็นขนาดที่คุณผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะสวมใส่ได้นะครับสำหรับ Super Luminova หรือว่าสารเรืองแสงของเขานั้นก็จะเป็นสารเรืองแสงแบบโอเรเดียมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆ ฟอนต์ต่างๆนะครับหรือว่าเข็มต่างๆเนี่ยเรียกว่าเรืองแสงมีความวินเทจมากๆ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น 42 มิลนะครับก็คือในบริเวณเข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีเป็นรหัสมอสเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยนะครับความทนทาน ความแข็งแกร่ง แล้วก็ความสวยงามเนี่ยเรียกว่าถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวสำหรับรุ่นนี้ครับ เป็น Khaki Field Murph นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำมากๆในปี 2023 แล้วก็เป็น wishlist ส่วนตัวของ MARTINPHU ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการที่ผมเนี่ยพามาชมประสบการณ์ใหม่ของแบรนด์ Hamilton นะครับผมเนี่ยบอกได้เลยว่า New Concept Store ของเขาเนี่ยมีความฉลาดในการออกแบบมากๆนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเห็นนาฬิกาเนี่ยได้ครบทุกรุ่นนะครับและที่นี่นะครับก็มีนาฬิการุ่นเด็ดๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมาเลือกเป็นของขวัญในปี 2023 ได้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็สามารถที่จะแวะมาได้ครับที่ New Concept Store ของแบรนด์ Hamilton ครับอยู่ที่ชั้น 2 ห้างสรรพสินค้า The Emporium Department Store นะครับและเพื่อนๆชอบนาฬิกาเรือนไหนที่ผมเนี่ยนำเสนอในวันนี้บ้างนะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ